สวัสดีค่ะ วันนี้จะออกมานำเสนอเรื่องตรรกศาสตร์นะคะ หน่วยเรื่องสมบัติประพจน์และสมมูลประพจน์ ตัวอย่างข้อสอบแพทหนึ่งมปลายนะคะ ข้อหนึ่ง รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ เฉลยอย่างละเอียดนะคะ
บอสมันเสียเปรียบตรงที่ผ่านมา
ข้อที่ถูกนะคะ ตอบ A กถูกและขอผิดนะคะ
หนา